ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ กศน.อำเภอเชียงยืน บริหารงานโดย นางสิริประภา หลงพิมาย ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงยืน มีครูและบุคลากรดังต่อไปนี้
Give it to me like.
ข้าราชการครูจำนวน 2 คน ครูอาสาสมัครจำนวน 2 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 8 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 7 คน และบรรณารักษ์จำนวน 1 คน รวม 21 คน กศน.อำเภอเชียงยืน มีพื้นที่ให้บริการการศึกษาจำนวน 8 แห่ง ได้แก่ กศน.ตำบลเชียงยืน กศน.ตำบลดอนเงิน กศน.ตำบลเสือเฒ่า กศน.ตำบลโพนทอง กศน.ตำบลหนองซอน กศน.ตำบลเหล่าบัวบาน กศน.ตำบลกู่ทอง และกศน.ตำบลนาทอง สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงยืน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 21 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 414 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 666 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,101 คน และงานที่ระดับการศึกษาจำนวน 4 คน กศน.อำเภอเชียงยืน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้ง 5 รูปแบบคือ On-site On Air On Demand Online On Hand ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะวิชาการ โครงการโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โครงการส่งเสริมจิตอาสาเรียนรู้ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ระบอบประชาธิปไตย โครงการส่งเสริมวินัยคุณธรรมนำความสุข โครงการ STEM STEAM Education เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และโครงการติวก่อนสอบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 2. การศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเชียงยืน ได้มีการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิต เรียนรู้การเฝ้าระวังป้องกันโควิด ด้วยการใช้ชุดตรวจ ATK กิจกรรมการพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ป้องกันลดอุบัติเหตุทางท้องถนน กิจกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมและศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืช จังหวัดมหาสารคาม การพัฒนาอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพจำนวน 1 กลุ่ม รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน 8 กลุ่ม รูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 24 กลุ่ม 3. การศึกษาตามอัธยาศัย ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนนักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไป ดังนี้ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โครงการสืบสานพระปณิธานเจ้าฟ้านักอ่าน 2 เมษายน วันรักการอ่านประจำปี 2565 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน Happy Book Box กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน และอีกหลากหลายโครงการที่ดำเนินตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ที่เน้น Library Delivery เพื่อเพิ่มอัตราการอ่านและการรู้หนังสือของประชาชน 4. นโยบายอื่นๆ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพบริการ โครงการอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร 70 ชั่วโมง การรับการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2565 ไตรมาสที่ 3 1. งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีการจัดกิจกรรมพิธีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มียอดนักศึกษาที่ลงทะเบียน ระดับประถมศึกษาจำนวน 29 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 495 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 739 คน รวม 1,263 คน และมีนักศึกษาเทียบระดับ ระดับประถมศึกษาจำนวน 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1 คน รวม 2 คน การทดสอบการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการรู้เท่าทันโลกออนไลน์ เข้าใจโลกดิจิทัล มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 100 คน โครงการเปิดใจกันกัญชงกัญชาเพื่อการศึกษา มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 160 คน โครงการพาน้องกลับมาเรียน มีนักศึกษาจำนวน 5 คน และได้รับการช่วยเหลือครบแล้ว กิจกรรมสำรวจขจัดความยากจนทุกช่วงวัย มิติด้านการศึกษา ปี 2565 กิจกรรมปักหมุดสำรวจผู้พิการ ปี 2565 โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพการเกษตร โครงการติวก่อนสอบ NNET ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา ปักหมุดจัดทำฐานข้อมูลการช่วยเหลือผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 2. การศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง วิชาชีพระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียน จำนวน 4 กลุ่ม กลุ่มละ 12 คน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง วิชาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวน 12 กลุ่ม กลุ่มละ 6 คน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง วิชาชีพระยะสั้น 1 อำเภอ 1 อาชีพ จำนวน 1 กลุ่ม กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิต รับมือลองโควิด อย่างปลอดภัย กิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิต โครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองผู้สูงอายุ สูงวัยใจสมาร์ท กิจกรรมส่งเสริมเรียนรู้ประชาธิปไตย โครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สสปชต กิจกรรม สสปชต เสริมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย อำเภอเชียงยืน การสัมมนาออนไลน์เรื่อง ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต ความสำคัญและบทบาทในการปกครอง ระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขผ่านช่องทาง ETV กิจกรรมการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้การใช้ชีวิตในยุคโควิด -19 ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด Best Practice การสร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วยเว็บไซต์ YouTube กศน.อำเภอเชียงยืนได้มีการสร้างช่อง YouTube CY Oni Channel เพื่อเป็นช่องทางในการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ให้กับนักศึกษา และนักศึกษาสามารถศึกษาความรู้ และทำกิจกรรมในการเรียนผ่านสื่อคลิปการสอนของครูได้ทุกช่วงเวลา อีกทั้งยังสามารถเรียนรู้ในรายวิชาตามความถนัดความสนใจของผู้เรียนได้ ซึ่งในการจัดกิจกรรมต่างๆ กศน.อำเภอเชียงยืน ได้ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT อย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อรับมือโควิด -19 ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในครั้งนี้ ขอบคุณครับ